จากการขุดค้นทางโบราณคดี พบทองคำ ทองแดง แก้ว และเครื่องประดับเป็นจำนวนมาก ช่วยยืนยันหลักฐานที่ชัดเจนขึ้นว่า บริเวณแถบนี้เป็นเมืองที่มั่งคั่งอยู่แล้ว ก่อนที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์จะเดินทางมาถึง จารึกในช่วงต้นของพุทธศักราช ระบุชื่อเมืองแห่งนี้ว่า วชิรสถาน นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกเรียกชื่อเมืองนี้ตามสำเนียงของตนว่า เบรา หรือ บาซิรา ในที่สุด จากการทำงานที่ต่อเนื่องของดร.ลูกา มาเรีย โอลิเวียรี ทำให้เขาค้นพบหลักฐานสำคัญบางอย่าง ที่ยืนยันถึงความสำคัญของเมืองบาซิรา เปรียบเสมือนการเปิดกล่องของกาลเวลา ที่เผยให้เห็นลำดับชั้นของร่องรอยกิจกรรมมนุษย์ในพื้นที่ ซึ่งสืบเนื่องกันมาหลายพันปี
We have a complete sequence of occupation. Complete means there is no space. It's very thick, very crowded. Wherever you dig, you will find another wall. And then if you dig again, you will find another wall, another wall, another wall, all belonging to different structural and historical periods. We were lucky here to excavate an area where, with a sufficiently large space to dig down and to reach the earlier phases. So the first on top, we have this Kushano-Sasanian phase. Then you have the late Kushan structures, big wall, very thick and very tall. And then we reached the early Kushana phase. It is evident that during the Great Kushana, I would say from after Kanishka, from let's say around 150 AD, the city knew a kind of structural boom. Below, we found evidence, a portion of a building of the Indo-Greek period, constructed on top of another structure which belongs to the previous phases, which was constructed on top of a previous one. So we found evidence of a large, massive defensive wall which was built between 1200 and 1000 BC. That means 3,000 years ago.
ปริศนาของเมืองโบราณในหุบเขาสวัสดิ์ที่ถูกทิ้งร้างมาหลายศตวรรษค่อยๆถูกเปิดเผยออกมา สิ่งที่ได้ค้นพบได้เผยให้เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้ผ่านความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนามาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลจนถูกทิ้งร้างไปจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในพุทธศตวรรษที่ 9 สิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับนักโบราณคดีที่ทุ่มเทการทำงานติดต่อกันมายาวนานหลายปีก็คือหลักฐานที่ค้นพบเชื่อมโยงและสืบเนื่องมาตลอดถึง 3,000 ปี เปชวา เมืองที่เก่าแก่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของเอเชียที่ยังคงมีชีวิตสืบเนื่องมาจนปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นเอกสารโบราณของจีนเรียกเมืองนี้ว่าโปลู่ชานและเรียกขานในภาษาเปอร์เซียว่าปูชาปุระในความหมายว่าบุรุษปุระหรือเมืองแห่งบุรุษ พระเจ้ากนิษกะแห่งราชวงศ์กุสานะทรงสถาปนาเมืองนี้ให้เป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของอาณาจักรคันธาระซึ่งรุ่งเรืองสูงสุดในช่วงพุทธศตวรรษที่ 5 ถึงพุทธศตวรรษที่ 10 ในยุคนั้นเปชวาเป็นศูนย์กลางของเอเชียในการติดต่อการค้ากับจีน อินเดีย และเมดิเตอร์เรเนียน ในยุคของพระองค์ทำให้พุทธศาสนาแผ่เข้าไปในเอเชียกลาง เมื่อพระถังซัมจั๋งเดินทางมาถึงเมืองนี้ได้บันทึกไว้ว่าเมืองหลวงของแคว้นมีประชากรอยู่เพียง 1,000 ครัวเรือน พืชพันธุ์ธัญญาหารเจริญงอกงามไม้ดอกไม้ผลอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งเพาะปลูกอ้อยและผลิตน้ำตาล แต่อารามกว่า 1,000 แห่งถูกทอดทิ้งและถูกทำลายจนหักพังลงสิ้น ทุกวันนี้สถูปที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไม่ปรากฏอยู่แล้ว แต่บุรุษปุระยังคงเป็นเมืองที่คับคั่งด้วยบุรุษตามความหมายดั้งเดิมของชื่อเมือง ขณะที่เมืองตักศิลาเมืองซึ่งมีอายุร่วมสมัยกับเปชวายังคงรักษาสถูปขนาดใหญ่ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเอาไว้ได้จนถึงปัจจุบัน พระเจ้าอโศกมหาราชโปรดให้สร้างธรรมราชิกะสถูปนี้ขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า สถูปแห่งนี้จึงเป็นสถานที่จาริกแสวงบุญมาหลายยุคสมัย และทำให้เมืองตักศิลาเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของยุค ในยุคนั้นยังไม่มีการสร้างพระพุทธรูป พระสถูปเจดีย์จึงเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งสำหรับสักการะแทนองค์พระพุทธเจ้า และในช่วงเวลานั้น พระเจ้าอโศกก็ได้สร้างพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ทั่วอาณาจักรของพระองค์ถึง 84,000 แห่ง เมืองตักศิลามีชื่อเสียงมาแต่ครั้งพุทธกาล เป็นหนึ่งใน 16 แคว้นของชมพูทวีป เป็นแหล่งศิลปะวิทยาการ ศูนย์กลางการศึกษาของยุค และในฐานะราชธานีของแคว้นคันธาระ ตักศิลาตั้งอยู่บริเวณทางผ่านของอนุทวีปอินเดียและเอเชียกลาง เคยเป็นเขตปกครองชายแดน ด้านตะวันออกสุดของจักรวรรดิเปอร์เซีย และเมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชสามารถโค่นล้มจักรวรรดิเปอร์เซียลงได้ ตักศิลาก็ได้ยอมรับอำนาจของพระองค์ ต่อมาพระเจ้าจันทรคุปต์ได้สถาปนาราชวงศ์โมริยะขึ้นมาปกครองแทน ตักศิลาจึงกลายเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางการเมืองอย่างมาก พระเจ้าอโศกผู้เป็นราชนัดดาของพระเจ้าจันทรคุปต์เคยถูกส่งมาปราบปรามการแข่งข้อในเมืองนี้ถึง2 ครั้ง และเมื่อพระเจ้าอโศกหันมายอมรับนับถือพุทธศาสนา ก็ได้ทำให้พุทธศาสนารุ่งเรืองขึ้นอย่างมาก ถือกันว่าเป็นยุคทองครั้งแรกของพุทธศาสนาหลังพุทธปรินิพพาน ปลายยุคราชวงศ์โมริยะ ตักศิลาตกอยู่ภายใต้อำนาจของพระเจ้ามิลิน หรือเมนันเดอร์ กษัตริย์เชื้อสายกรีกที่ปกครองแคว้นบักเตรีย โปรดให้สร้างเมืองหลวงขึ้นใหม่ และได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่เหนือเมืองอื่นๆในคันธาระ ในยุคนี้เองที่แนวคิดกระแสหลักสองสายได้มาเผชิญหน้ากัน และส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทั้งในทางความคิดและพุทธศิลปะ วรรณกรรมทางพุทธศาสนาเล่มหนึ่งคือมิลินทปัญหา สันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 500 ปีหลังพุทธกาล เป็นเรื่องราวการสนทนาโต้ตอบกันระหว่างพระเจ้ามิลิน ผู้ชอบสนทนาถกเถียงปัญหาปรัชญา กับพระภิกษุชื่อนาคเสนซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ปราดเปรื่องในคัมภีร์พุทธศาสนา ข้อความในหนังสือมิลินทปัญหาคือการเผชิญหน้ากันของความคิดจากปรัชญากรีกที่ให้คุณค่ากับตัวตนและศักยภาพของมนุษย์ กับพุทธปรัชญาจากโลกตะวันออกที่มีเป้าหมายไปสู่การละวางและดับสิ้นไปของตัวตน
พระนาคเสนพระคุณเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าหรือไม่
ไม่ได้เห็น
ถ้าเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่มี
พระพุทธเจ้ามีจริง เพราะมีพระธรรมเป็นพยานอยู่ เมื่อคนทั้งหลายเห็นเมืองสวยงามที่วางผังไว้อย่างดี ย่อมจะรู้ว่ามีสถาปนิกผู้ชำนาญผังฉันใด ธรรมนครที่พระผู้มีพระภาคทรงสร้างไว้ ก็ทำให้รู้ได้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง
ถ้าเช่นนั้นเวลานี้พระองค์เสด็จไปประทับอยู่ที่ไหน
ขอถวายพระพร พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้ว อาตมาภาพไม่สามารถชี้ที่ซึ่งเสด็จประทับอยู่ถวายได้ เหมือนกองไฟที่เคยลุกโพลงอยู่ แต่เปลวดับลงเรื่อยๆจนสิ้นกอง เปลวไฟที่หายไปนั้น พระองค์ชี้ได้หรือไม่ว่าไปอยู่เสียที่ไหน
ชี้ไม่ได้เปลวไฟดับแล้วก็เป็นอันดับสิ้นไป
พระพุทธเจ้าก็ฉันนั้น พระองค์มีอยู่จริง แต่เมื่อพระองค์เสด็จปรินิพพานดับลงจนสิ้นเชื้อ จึงชี้ถวายไม่ได้ว่าพระองค์ไปอยู่เสียที่ใด คงเหลืออยู่แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์
วิสัชนาของท่านเฉียบคมยิ่ง